สวัสดีครับ สวัสดีครับป้าลุงเร็ว สวัสดีครับป้าลุง หน้าตาคอยกะบ่ยิ้มปานใดเด้อ เพิ่นกำลังปวด ท้อง น้องเนยเห็นยังน้องเนยนะ
เกม
โอ้ยยกมือสบายดีป้าลุงแน่
สวัสดีป่าลุง
จ้า สวัสดีตอนสวยๆเด้อพี่น้องเบิดสุขุสุคน ใส่ยังไงล่ะ
นั่นใส่สั้นๆใส่แต่ผักขะแยงกับถูกไหม
เป็นนวดใช่ไหม
ประเด็กกันใส่ไปหาผัก
เอาผักแยงมาแล้ว
ฮะเอาไปเก็บไปที่ เอาไปสั่งเก็บผัก
ไปเด็กๆไปเอาผักขะแยงมา เอาใบอ่อนมันเด้อ เอาตำข้าวเบื่อไว้พี่น้องเอ้ย ตำข้าวเบื่อไว้หญ้ามาใส่ ผักขะแยงให้ แต่ว่าเรายังพันปรุงดอก ข้าวเบื่อน่ะตำใส่กันเลยกับยานาง ไปเก็บมา ปรุงก่อนมื้อนี้เสนอเมนูมกหน่อไม้สูตรบ้านๆเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ย สูตรพ่อ แม่พาเฮ็ดพาทำ สู่กิน
บ่เขาไปบ่เขาไป ขี่อยู่ขี่อยู่
ใส่ปลาแดก
อ้าวต้องเป็นดอก
เอาตัวยอดอ่อนมันป่งใหม่น่ะเนย นี่ให้หน้าใกล้ๆนี่ แป้งนัวก็ใส่หลายเติบอยู่จ้ะ พอกับเต็มครกปักใหญ่ สำคัญกับแกงหน่อไม้หามาว่านนี่แหละพี่น้อง สบายดีเด้อ ขาดใบสั่งไม่อยากกำลังไปเอาใบสั่งในหัวเทียงนี่แหละ ปล่อยเอาใบสั่ง ส่วนน้องเบง มกหน่อไม้หนาแรงพี่น้องบริกินมาแต่โดนเติบเลยมกหน่อไม้ก็ได้ กินแต่ช่วงยามฝน พอดีเมื่อวานนี่ไปกะ โชคดีลุยน้ำหาหน่อไม้หนาแรง น้ำหวยพายประธานเนาะจ้ะพายประธานสีสว่างเขาเจ้าตึงน้ำแห้ง กว่าทุกๆปีทุกบางปีนั่น ตึงบ่หลายปานใดในปีกายนี่มันก็บ่ได้ถ่วมปีนี้แหละมันถ่วมก็หน่อไม้
ป้าเสืออื่นป้า ยกขึ้นมายกขึ้นให้ ยกขึ้นมาเด้อ ขี้ ขี้
ตำให้
เบ้งเบ้งเบ้ง
ข้าวคั่วโอ้ยตำให้ปลาแดกแป้งนัวเข้ากันดี
เป็นไงลูก
มะพริกก็ใส่ไปแล้วจ้ะ
ขี่ เขียนมาให้
ใส่ไปพร้อมตำข้าวเบื่อ
เร็วเร็วเบ้งเบ้งเบ้งขี่มันเสียวมาดิเบ้ง
แจ๊ะบ่
เบ้งเบ้ง
จางจ้ะ
ออกแล้วออกแล้ว
พอดาวเอ้ยมาเบิ่งลูกแน่มาซอยลูกเบ่งแน่
เบ้งเบ้ง ขี่ขี่ เบ้ง
มากินแซ่บๆตอนเที่ยงเนาะ
จับเสือ จับเสือไว้จับไว้ ขี่ขี่ขี่แล้วสักก่อนหนึ่งจ้า
เดี๋ยวรอใบสังกับผักขะแยงหน่อย
เบ้ง
น้ำน้องเนย มาใส่
คุกใหม่เลย
ยังขี่แล้ว
มาปิดอันนั้นเลย
เราเอ้ยมาย่างเอาใบสังมาแล้ว
ปิดใส่สบายดีพี่น้อง มันจึงใบแหลกขัด ใบใหญ่นะลูกมันคือไก่ มีแต่ใบดอกแบบ เป็นกลาง
แม่ลูกแม่
ใส่เบิดเลย
เบิ่งลูก
ใส่ลูกใส่ลายมันจะหอม
เออพอเบิ่งที่พวกมาจับเบิ่งลูก จับเหรอ เบ้งเบ้งเบ้ง
น้ำมันลายปิดเอาสิหมด มันหอมมันแสบได้ค่ะ บ่ใส่นี่ห้วยบ่แสบได้
บางคนก็บอกใส่หัวจิงไข่นะ
เอ้ย ง่าย
แซ่บอีกแบบนึง แต่จะหอม
ง่าย แล้วคนใส่ผักอีตู
บางคนก็ใส่ผักอีตูหอมอีก
บ่มาก
เอาเลยคิดได้เบิด แต่ว่า แต่ยังกระตามพอทอผักขะแยงผักขะแยงอีก
คิดเบิ่งแกงข้าวเลี้ยงใส่ผักขะแยงหั่นแหละ
เบิดแล้ว
เออเลยพอเลย เอา
นี่จ้าพี่น้องโอ้ย
เบิ่ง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 ละ
นี่
เบิ่งลูกเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ลายมกเติบอยู่ดอก จิ้มมันก่อน
เด้ลูกนี่ ยีมันจะกระจึกอยู่
น้ำเบิดบ่
ขี่จะได้กันยากมันยืน
เข้ม
ท้องผูก
ฮะ
ท้องผูก
ต้องผูกขี้ยาก
โอ้ย
จะว่าพี่จ้า
ปีโป้ลงไหม
แล้วครบเล็กมาด้วยนะ เนี่ยข้างหลัง
มันพละได้ลูก
โอ้ยหัวสเตียบ่อน เป็นยังไง บุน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  โอ้แม่ โอ้หนูขายป่า
นี่ขายปลา
จะมาหาเขาอีก
จากขายปลาแล้วก็มาหา คน
แล้วบ่
<laughs> จัดสิ
เบ่งลูกเบ่งเบ่งเบ่ง
ให้ก็มาไก่ไก่มาเบิด
เอามาใหม่ อ่อน
พอแล้วมันจะ
หืม อันนี้ทำไม ไม่ต้องกระตากแต่หึงเลยยังบ่เหี่ยวหรือว่าหูก็ออกเบิดเลย ล่มก็ล่ม
มันจะแตกได้ไหนไปต่อจ้ะ
ไม่ก็แต่ละตากหึงเลย
รุ่นไพ่บ่
เออไผ่ติดอยู่ แดงระบบไผ่น่ะ
ไปต้อง
หูก็ออกเรียบร้อยบึกแต่เก่าเอาหูออกคือเหี่ยว อันนี้ก็หูยังคือเก่าอยู่
เอ๊ะ
ตากใบตองก่อนจ้ะพี่น้อง ใบตองก่อน
เอาไป อัน เอาลังมาลง เอาหนาขึ้นผ้าจะห่อตั้งหนา มันดำมาจะเลย เอามาปิ่นลงลังมาก็ได้
พอแล้ว
ก็ได้นี่นะมันอ่อนแน่ อ่ะ
ต้องใช้คนช่วย เอา
มาลูก
ฮะไปเดียวสิได้บ่
ตอนที่
ปวดหายเนาะ
ใบอัน
แตง
เลือดซอยเลย
แตงขึ้นบ่นั่นอยู่
เราก่อนนะ
ทีมงานไปขุดกบกับบ่ได้พี่น้องเอ้ย
บ่มียอมหับ
ล้างก้นปะ ว่าเล่นได้มันก้นเปื้อนอยู่บ้าง
แล้วผู้ปลาแทงนี่ดิโห พายทางหน้ากันคุณเนาะแม่
มันบ่แห้ง
เคยไปกับแม่ย่าไป
มันบ่แห้งมันบ่จักของหา มันจังกระเปียก
มันสิมือน่ะนะมาล้างก้นมา
เอาซะแล้วคนมือเด้อค่ะ
ล้างก้นมาล้างก้นมา
สิดอกหาไป
เอาพลังก้นหามา
มาขอขึ้นไปก่อน
มามามาล้างก้น
คนบ่มือเอา
ขึ้นขึ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวมันเหี่ยวน้ำมันจะออก
เออคือถึงเด้อ เดี๋ยวไปหาเอามาเดี๋ยวพาไปมันสิมือกับ
เด็กน้อยก็มาจับน้องหาถาพระดาวแล้วก็น้อย
จับมันเอาไปสู น้องไปจิ
มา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 
เด็ดไปเด็ดมา
นึง
ไปไหน
เอาเลยกินเถอะเด้อ
จับขาแม่ปวดจุกกัน
เอ๊ะลายน้ำกับบันหนึ่ง
อ้าว ถูกแล้วลองดู
ไปไป
มันสิ
ค่อยๆค่อยๆไปเสร็จก้นให้น้องหน่อยวะ
ล้างแล้วมันเลยทางแล้วมันอยู่ เอาแพ้เสร็จให้น้องแน่
โอเคใช่จบ
คิดแล้วก็บ่ใส่กับย่าลูก
ขี่แล้วนุ่งตะชงให้น้องหัน
อะไรถูกไหม
นุ่งตะชงให้กับพ่อแล้วเหนียวยามัน
เดี๋ยว
เปลืองเลย
อ้าว กองฟืนมัน
ปลาซิวกับพ่นต่ำพ่นนี่เนาะมันลงเบิดปลาก็ได้จนบ่มี
อืม
พ่นกับพ่นกระโดด จนบ่มีจักบ่จักดีน้ำน้องน่ะก็ได้มีแต่น้ำซื่อๆแต่เก่าดูปลาเนาะถึงยกแค่น่ะมันตกมันบ่ซ้ำปลานี่
ลูกของเธอหวยเนาะ
มีหยังอันนี้ มันซ้ำมันจะลงจนหลอนเลยดิ
ถูกปุญญบุตรไพ่ประธานถูกโทดาวะ
โอ้
ของห้าหัว
ว่ามันลงหวยเลย
เนี่ยมาลงหัวใหญ่
ไปลงตัวตกอยู่เลยมากคุณสั่น
ก็สิได้ลูก ก็นับเลยนะ ใช้ลูกใช้หนังใช้นะ
หน่อย แค่จะกินบ่ได้
บ่ทางผู้แพ้กันนะ ทางผู้แพ้ก็เลิกเนาะ
มันไต่นะ เป็นตะยานเนาะน้ำแต่วางเครื่องยังบอกพระประธานน่ะก็ยังเป็นตะยาน เป็นแม่อยู่
บ่ยานไปได้แล้ว ขนาด ขนาดมีแขไม่ยังก็พยานอยู่
มันบ่มี
บ่มีที่เขาบ่ได้ปล่อยบ่
บ่มีคิดย่าน คิดย่านเอง มันหลายมันน้ำหลายคืออันเยือง ตะกี้พระประธานน่ะน้ำเดียวเขาบ่อยาก ย่างกับบ่หันสิย่างจ้ะอันนี้ แล้วทีเดียวบ่กล้าดอกน้ำรวดหนามัน พอน้อยคักแล้วบ่
บ่ได้ไม่ต้อง
เบิดไม่ต้องก็สิเบิดลูกไม้ก็สิเบิดอ่ะ
ได้อยู่แล้ว เอาห่อหน่อยเอาเฮ้ย
นี่ดิ ห่อพอดีงามมันก็มันดอดนี่อ่ะ
น่าก็ได้หาหกห่อพี่น้องเอ้ย อยากไปไว้
ห่อน้อยๆ ทำ
โอ้โหทางไปตรง
อาจจะเป็นช่องมุกกับพ่อ
ไปต่อ
ช่องห่อ แก่ดินไปเนาะ เขาหายจากกระสอบไว้ ดินไทยมาใส่ไป เพื่อน เนี่ยแค่ไปตั้งเนาะห้องโลด ไปตั้งห้องแล้วก็ตักขึ้นไปขึ้นรถเป็นครั้งหนึ่ง
นี่พี่น้อง
อ่ะอยู่แถวหนึ่ง ยังมุกเลยโอ้ยตัวหน่อยแค่ อ้าวตัวนี้ยังไปเสือสิตัวนี้มีลูกไฟหรือเปล่า
มีอยู่ไหมเด้มันตกมันสุด
เอาเลย
เอาเขาไปตองหรือเปล่า
อ้าว เอาลงมาผิดก่อนเนาะมันผูกเนาะ ลงมากันผิด โอ้ยถูกตัวมันคือใหญ่แท้ น้ำนัวมัน
พ่อกระเทินแล้วไปตองอ่ะ
ไปต้องอย่างสี่ทวนนะฮะ
เอาไปข้าวอีกบ่
ตั้งอีก
เป็นลายสั่นนะ เด้พี่น้อง นี่ข้างในเนาะ
หน่อยเอา
นี่จ้า
คือคุกใหญ่ๆเนาะ จะได้ห่อตึก บึก
ไม่ฮอเตอร์พอได้กิน ขอบคุณเบอร์สุขุสุคนที่มาเบิ่งมาซุ่ม พบกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อมาทำไมกับแม่ยา